เมื่อเด็กๆได้ลงมือปลูก ได้เฝ้ามองพืชผักและเมล็ดพันธุ์เติบโต ได้เก็บเกี่ยวและนำมาสู่การบริโภค ทำให้พวกเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับวงจรชีวิตตามธรรมชาติ ได้ฝึกความอดทนในการเฝ้ารอคอยการเติบโตของผลผลิต เกิดการเรียนรู้การอยู่ร่วมกันอย่างเกื้อกูลของสรรพชีวิตในธรรมชาติ เสมือนการได้แต้มพื้นที่สีเขียวไว้ในหัวใจน้อยๆของพวกเขาค่ะโรงเรียนต้นแบบหัวใจสีเขียวตัวน้อยเป็นหนึ่งในกิจกรรมโครงการตลาดสีเขียวสร้างเสริมผู้บริโภค สู่การกิน อยู่ รู้ ใช้อย่างยั่งยืน ซึ่งดำเนินงานโดยเครือข่ายตลาดสีเขียว ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส มีจุดมุ่งหมายให้เด็กๆได้เรียนรู้ เห็นคุณค่าพืชผักอินทรีย์ และหันมาบริโภคอย่างปลอดภัย ด้วยการปลูก ดูแลพืชพันธุ์ เลือกบริโภค สร้างสรรค์เมนูอาหารจากพืชผักที่ปลูกเอง และสามารถขยายการบริโภคนี้ไปสู่ครอบครัวค่ะถึงเวลาที่เด็กๆได้ลงมือปลูกผักกินเองกันแล้ว เด็กๆตื่นเต้นกับกิจกรรมนอกห้องเรียนเหล่านี้ นี่อาจเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้เด็กๆได้รู้จักเกี่ยวกับวงจรชีวิตของสรรพสิ่งบนโลกนี้ ได้เรียนรู้ที่จะเกื้อกูลกันจากการได้เห็นการเติบโตของเมล็ดพันธุ์ที่พวกเขาหว่านเพาะ
ครูครับอันนี้เก็บได้อยู่ครับ
อ๋อนี่ยังเก็บไม่ได้ ก็เหลืออีกประมาณสักสองวัน เพราะตอนนี้มันประมาณห้าวันแล้ว นะ เราจะเก็บเกี่ยวประมาณเจ็ดวันนะครับ
เด็กๆโรงเรียนวัดทศทิศจังหวัดปทุมธานีกำลังขมักเขม้นในการทำแปลงปลูกผักกันเอง รุ่นพี่ลงแรงทำแปลง เพื่อให้รุ่นน้องได้มีที่ปลูกผัก โดยเลือกเศษกิ่งไม้ใบไม้ที่มาจากการตัดแต่งกิ่ง มาใช้ในการปรับปรุงดิน เพื่อช่วยให้ดินฟูร่วนและระบายน้ำได้ดี นอกจากนี้ยังนำเอาจุลินทรีย์ท้องถิ่นมาทำปุ๋ยหมักเพื่อไว้ใช้ทำให้ลดต้นทุนค่าใช้จ่าย และยังช่วยลดสารพิษตกค้างในดินในธรรมชาติได้อีกด้วยแปลงผักบุ้งสีเขียวหน้าตาน่ากินนี้คือแปลงผักอินทรีย์ฝีมือการปลูกของเด็กๆโรงเรียนวัดทศทิศ นอกจากแปลงผักบุ้งที่นี่ยังมีแปลงผักคะน้าและต้นแคที่เด็กๆช่วยกันเก็บผลผลิตมาแปรรูปเป็นเมนูสุดอร่อยได้อีกด้วยค่ะ และอีกหนึ่งเมนูคือดอกแคชุบแป้งทอดที่เด็กๆบอกว่าอร่อยและปลอดภัยค่ะ
เราเด็ดเกสรออกแล้ว เราก็เอามาชุบแป้งทอด แล้วก็เอาไปแล้วก็เอาไปหยอดในกระทะ แล้วก็ทอดจนเหลืองสุก
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
มันจะทำให้เด็ก
อร่อย อร่อยครับ
โรงเรียนทอรักจังหวัดสมุทรปราการเป็นอีกตัวอย่างของโรงเรียนต้นแบบหัวใจสีเขียวที่มุ่งเน้นให้เด็กๆในโรงเรียนรู้จักการทำเกษตรตามทฤษฎีที่เรียกว่าเกษตรพอเพียงค่ะที่แปลงผักของเด็กๆมีผักหลากหลายชนิดจากผักรสขมทำยังไงให้กลายเป็นผักที่มีรสชาติอร่อยเป็นที่ถูกใจโรงเรียนจึงเสริมกิจกรรมเพื่อให้เด็กๆได้ต่อยอดจากการได้ปลูกผักกินเองมาสู่การได้ลงมือแปรรูปผักและได้บริโภคผักที่ปลูกด้วยจากผักขมๆให้กลายมาเป็นผักที่มีรสชาติอร่อยสุดวิเศษด้วยเมนูสมูทตี้ผักผลไม้ทั้งเพิ่มรสชาติความอร่อยด้วยน้ำผึ้งและนมเปรี้ยวเพียงแค่นี้ผักขมๆก็กลายเป็นน้ำผักแสนอร่อยแล้วค่ะ
อร่อยมากครับ
นอกจากการปลูกผักเพื่อเป็นอาหารแล้วอีกกิจกรรมที่จะสร้างการเรียนรู้เรื่องการสัมผัสด้านอื่นๆให้กับเด็กๆโดยให้เด็กๆได้ลองจับลองดมพืชผักที่มีกลิ่นหอมหลากหลายชนิดซึ่งเป็นพืชผักที่มีน้ำมันหอมระเหยที่ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานโรคให้กับเด็กๆได้อีกด้วยค่ะ วันนี้เด็กๆโรงเรียนวัดนครโปรดสัตว์จังหวัดอยุธยาได้เรียนรู้การใช้ประโยชน์จากสมุนไพรใกล้ตัวเนื่องจากในช่วงกลางวันที่โรงเรียนมียุงค่อนข้างเยอะทั้งยุงลายยุงรำคาญนี่จึงเป็นเหตุผลให้คุณครูชักชวนเด็กๆมาต่อยอดผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรเพื่อใช้ในโรงเรียนเป็นการช่วยลดต้นทุนค่าใช้จ่ายและยังสามารถต่อยอดส่งเสริมความรู้นี้ไปสู่ชุมชนรอบโรงเรียนได้ด้วยค่ะ มือน้อยๆกำลังหั่นผิวของผลมะกรูดอย่างระมัดระวังเพื่อจะนำเอาผิวหรือเปลือกของมะกรูดมาหมักและสกัดเป็นสเปรย์ฉีดไล่ยุงค่อยๆวางเปลือกมะกรูดและผลมะกรูดที่ปอกเปลือกแล้ววางลงในขวดโหลโดยชั้นล่างสุดคือใบตะไคร้ที่หั่นท่อนแล้วมัดเป็นวงกลมเมื่อใส่สมุนไพรจนเต็มพอดีขวดแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายในการทำสเปรย์ไล่ยุงค่ะ
กระบวนการสกัด น้ำมันหอมระเหยและกลิ่นหอมที่ใช้ไล่ยุงนะครับ ก็คือแอลกอฮอล์เรียกว่าเอทิลแอลกอฮอล์เราก็จะค่อยๆเทแอลกอฮอล์นะครับ ใส่ลงไปในในโหลนะ
ได้สเปรย์ไล่ยุงแล้วทีนี้ก็มาลองทำน้ำยาล้างจานกันดูบ้างเนื่องจากที่โรงเรียนวัดโบสถ์จังหวัดอยุธยาในแต่ละวันจะมีผลมะนาวตกหล่นใต้ต้นเป็นจำนวนมากโรงเรียนจึงมีแนวคิดนำมะนาวมาแปรรูปเพื่อเพิ่มประโยชน์และมูลค่าให้กับผลมะนาวและยังเป็นการช่วยลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในโรงเรียนได้อีกทางวัตถุดิบหลักในการทำน้ำยาล้างจานก็คือหัวเชื้อเกลือผงและน้ำหมักที่ได้จากผลมะนาวและพืชผักอื่นๆเช่นมะกรูดจากนั้นเด็กๆก็ช่วยกันคนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างจะเข้ากันได้ดีจากน้ำสีขาวข้นคนจนน้ำยาล้างจานกลายเป็นสีขาวใสเมื่อครบทุกขั้นตอนแล้วให้แช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนก็สามารถนำมาใช้ล้างจานได้แล้วค่ะ กิจกรรม Zero Waste หนูรักโลก กิจกรรมดีๆเพื่อสิ่งแวดล้อมที่พาเด็กๆเยี่ยมชมฟาร์มบ้านทุ่งลุงโก้ อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ซึ่งที่นี่เด็กๆได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริงแบบทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นการไปเยี่ยมชมฟาร์มเลี้ยงไก่ เรียนรู้การทำปุ๋ยหมัก การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์ การบริหารจัดการขยะ และศึกษาเรื่องเตาเผาไร้ควัน และดูเหมือนว่ากิจกรรมทำปุ๋ยหมักจะเป็นกิจกรรมที่เด็กๆสนใจกันมากที่สุดค่ะ
เริ่มไปเลย เฮ้ยเยอะเกินอ่ะอย่าเทหมด เฮ้ยขอใบไม้หน่อยใบไม้เออเออ
ได้ผลดีเกินคาด เพราะเด็กหลายคนเนี่ยโดยเฉพาะพื้นที่นี้เป็นเด็กที่อยู่ในพื้นที่เกษตรกรรม เขาก็มีความสนใจ เพราะโรงเรียนเขาก็ทำอยู่แล้ว ที่น่าสนใจคือเราเห็นความ ความสนใจของเขา การรู้สึกเห็นดีเห็นงามไปด้วยกับเราว่า เอ้ยไอ้ตรงเนี้ย มันน่าสนใจนะ น่าจะเป็นแนวโน้มที่ดีที่เขาน่าจะเอาไปต่อยอดได้
จากแปลงผักอินทรีย์บ้านทุ่งลุงโก้สู่เกษตรวิถีธรรมชาติ ภายใต้ชื่อข้าวดีมีคุณ ศูนย์เรียนรู้การเกษตรที่เปิดโอกาสให้เด็กๆได้เรียนรู้ที่มาที่ไปของสรรพสิ่งรอบตัว ตั้งแต่การปลูกไปจนถึงการกิน ได้เรียนรู้การหมุนเวียนของฤดูกาลนั้น ส่งผลต่อการเติบโตของพืชผลอย่างไร ที่นี่มีแปลงปลูกผัก มีฟาร์มเห็ด ฟาร์มไก่ เด็กๆได้ทดลองทำไข่เค็มด้วยขั้นตอนง่ายๆค่ะ
ทำไมเราต้องขัดไข่ เพราะว่าที่เปลือกไข่จะมีฟองอากาศค่ะเล็กๆที่เรามองไม่เห็นนะคะ เราต้องเอาความมันเนี่ยค่ะที่สารเคลือบผิวไข่เนี่ยออกไป อันนี้เป็นน้ำฝางค่ะ เราเอาใช้มาทำน้ำต้มนะคะ ใส่ใส่ดอกเกลือค่ะ เพื่อดองไข่นะคะเจ็ดวันดาวแล้วก็สิบห้าวันต้มค่ะ ก็จะได้ไข่เค็มสมุนไพรไว้ทานเองที่บ้านง่าย ๆ ค่ะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ ไข่เค็มเจ็ดวันดาว
สิบห้าวันต้ม
แต่กิจกรรมที่เด็กๆสนุกและตื่นเต้นที่สุดก็คือการได้ลงในแปลงนาข้าว ทดลองเป็นชาวนาตัวน้อยหนึ่งวัน ปัก ดำนา ลุยโคลนกันอย่างสนุกสนานเลยล่ะค่ะ
แล้วเราจะดำพริกลงมา ปักลงไป เอาเอาเด็กไม่ต้องถี่มาก
เช่นเดียวกับโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชีวิตและศิลปะ มูลนิธิ เอ็ม โอ เอ ไทย จังหวัดลพบุรี ได้นำกิจกรรมดำนาปลูกข้าวมาใช้ในหลักสูตร เพื่อให้เด็กๆได้สัมผัสและเรียนรู้วิถีชาวนาไทย ได้เข้าใจฤดูการหมุนเวียนของต้นข้าว ได้รู้จักวิธีการทำนา
หมายความว่าเราเราต้องพรวนดินให้ต้นข้าว เหยียบเหยียบเหยียบเนี่ยเหยียบเนี่ย เนี่ยเหยียบเหยียบลงไปแล้วต้นข้าวจะโตดีเออเนี่ยเหยียบไป
ได้ทดลองเป็นชาวนากันแล้ว เด็กๆก็พากันเดินชมรอบๆโรงเรียน ที่นี่ร่มรื่นด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ เศษใบไม้มากมายหล่นเกลื่อนกลาด แต่พี่ๆวิทยากรบอกว่าใบไม้กิ่งไม้เหล่านี้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ นั่นคือการทำปุ๋ยหมักเจ ปุ๋ยหมักที่ไม่ใช้มูลจากสัตว์ เป็นกรรมวิธีธรรมชาติที่เด็กๆก็สามารถทำได้ โดยฐานเรียนรู้นี้มีพี่ชูชาติมาเป็นวิทยากรแนะแนวเด็กๆค่ะ
ใช่ครับฟางก็ได้ฟางข้าวก็ได้ใบไม้ก็ได้ เมื่อได้เราก็มากองรวมกันผสมน้ำก่อนนะครับน้ำขยำให้มีความชื้น เราเราก็จะหมักไว้หมักไว้ สองถึงสาม เดือนนะครับ เวลากลับก็เวลาเป็นกองแบบนี้เราก็เอาข้างบนเนี่ยลงมาข้างล่าง แล้วข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ เพื่อให้ความชื้นทั่วถึง
อีกกิจกรรมที่น่าสนใจของ เอ็ม โอ เอ ซึ่งเป็นหลักสูตรศิลปวัฒนธรรม นั่นก็คือทฤษฎีการจัดดอกไม้โคริงกะ ที่ไม่ฝืนธรรมชาติ ให้ความงดงามมาจากภายในจิตใจของเรา กิจกรรมนี้เปรียบเสมือนเป็นการแต่งแต้มดอกไม้ให้ผลิบานในหัวใจเด็กๆนั่นเองค่ะ กิจกรรมเปิดผัสสะอีกหนึ่งกิจกรรมสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองห้องเรียนธรรมชาติโรงเรียนทอรัก ซึ่งวิถีชีวิตที่แสนจะเร่งรีบในปัจจุบัน การรับประทานของเราถูกเปลี่ยนให้ห่างไกลไปทุกที หลายครั้งที่ทานเพียงเพื่อตามใจตัวเอง และหลายครั้งทานเพราะเพียงแค่ทำตามกระแสหรือสิ่งเร้าภายนอกการฝึกลิ้มรสอย่างรับรู้เพื่อฟื้นการรับรู้รสชาติอย่างเข้าใจ ฟื้นความสัมพันธ์ของการทานที่เชื่อมโยงกับโลกรอบตัว และโลกภายนอกตัวเราอย่างแท้จริง แต่ละคนต่างมีผัสสะที่สามารถรับฟังร่างกายของเราได้ผ่านการทาน ว่าร่างกายของเราต้องการสิ่งใด
จริงๆรสมันเนี่ยถ้ากินถ้ากินในปริมาณที่เหมาะสมมันมันคือช่วยเพิ่มพลังเราอะเรากินแล้วเราจะมีแรงไปทำงานเรามีแรงในการทำ มันไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอด้วย
ได้ความรู้ไป ปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ก็ทางด้านสมุนไพรต่างๆแล้วก็อาหารการกินในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
อาจจะต้องไปปรับใช้แล้วก็ของเด็กของลูกด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากค่ะ เพราะว่าไม่เคยเรียนรู้ศาสตร์นี้มาก่อน แล้วกับลูกๆก็คงต้องปรับการกินของเขา เช่น เอาทริคบางอย่างหรืออาหารบางอย่างมาช่วยให้เขามีสมาธิมากขึ้น หรือว่าในช่วงเวลาที่เราอยากให้เขากระตือรือร้น หรือได้รับการเรียนรู้ที่เต็มที่อย่างตอนเช้าต้องมาโรงเรียนก็อาจจะต้องปรับอาหารให้เขาเหมือนกันค่ะ
กิจกรรมนอกห้องเรียนเป็นการเรียนรู้จากการได้สัมผัส ลิ้มรสและทดลองด้วยตัวเอง ทำให้เด็กๆเกิดความชอบและเพลิดเพลิน เข้าใจในเนื้อหาของกิจกรรมได้อย่างง่ายๆ ทำให้เด็กๆเห็น รู้จักคุณค่าของอาหาร จากวิธีการเกษตรในระบบอินทรีย์ที่ปลอดภัยไร้สารเคมี เป็นเกษตรแบบพอเพียง แบบธรรมชาติที่ได้เพาะต้นกล้าแห่งการเรียนรู้ในหัวใจของเด็กน้อย เพื่อสานต่อให้เติบโต อีกทั้งถ่ายทอดสู่ครอบครัว ชุมชน และสังคม และนี่คือความมุ่งหวังของโครงการโรงเรียนต้นแบบหัวใจสีเขียว ที่จะเกิดผลลัพธ์อย่างยั่งยืนในหัวใจเด็กตลอดไปค่ะ